ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย ของกินอันเป็นทิพย์ อรรถกถา สุธาโภชนชาดก ตอนที่หนึ่ง ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี พระองค์ได้นำเอาเรื่องของพระภิกษุผู้มีอัธยาศัยในการบำเพ็ญทานรูปหนึ่งมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ภิกษุนั้นก่อนที่จะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ท่านเป็นกุลบุตรในตระกูลหนึ่งในเมืองสาวัตถี ซึ่งเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วก็มีจิตเลื่อมใสจึงขอบวช ซึ่งเมื่อบวชแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ประมาท ดำรงตนอยู่ในศีลครบถ้วนบริบูรณ์ เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยมารยาท มีอัธยาศัยชอบในการให้ทาน แม้สิ่งของที่ได้มาจะเป็นเพียงสิ่งของเล็กน้อย ก็ยอมสละให้กับผู้อื่นก่อน ความยินดีในการให้ทานของท่านเป็นสิ่งที่กล่าวขานไปทั่ว เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุพุทธสาวกก็ได้นำคุณงามความดีของพระภิกษุรูปนี้มาสนทนากันว่าเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดุจพระโพธิสัตว์ เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำนั้นพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่พวกท่านกล่าวถึงนี้ ในกาลก่อนเป็นผู้ตระหนี่ ไม่ให้ของอะไรแก่ใครๆ แม้หยดน้ำมันจุ่มด้วยปลายหญ้าคาก็ไม่ให้ ต่อมาเธอได้รับการขัดเกลา จึงเป็นผู้ที่ยินดีในการให้ทาน แม้ได้น้ำมาเล็กน้อยแค่ซองมือหนึ่ง หากไม่ได้ให้ทานก่อน เธอก็จะไม่ยอมดื่มน้ำนั้น แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสี มีพ่อค้าคนหนึ่งที่ร่ำรวยมาก มีทรัพย์สมบัติถึง 80 โกฏ ต่อมาพ่อค้าคนนี้ก็ได้รับแต่งตั้งจากพระราชาให้เป็นเศรษฐีประจำเมือง เศรษฐีผู้นี้มีจิตใจฝักใฝ่ในการทำบุญทำทาน จึงเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย วันหนึ่งเขาได้ไปขออนุญาตพระราชานำทรัพย์สมบัติของตนเองบริจาคให้แก่ผู้คน ซึ่งพระราชาก็อนุญาต เขาจึงให้สร้างศาลาทานขึ้น6แห่ง คือที่ประตูพระนคร4แห่ง ที่กลางพระนคร1แห่ง และที่ประตูเรือนของตนอีก1แห่ง แล้วบริจาคเงินวันละ600,000เพื่อทำทานทุกวันทุกวันตลอดชีวิต ด้วยอานิสงส์แห่งมหาทานและบุญบารมีที่สะสมมาแต่ปางบรรพ์ เมื่อเขาหมดอายุขัยในโลกมนุษย์แล้ว ก็ได้ไปบังเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช สถิตณดาวดึงส์ภพ ส่วนลูกๆหลานๆของเขาก็เป็นผู้สานต่อการให้ทานถึง5รุ่น เมื่อถึงแก่กาละแล้ว ทุกคนก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรตามๆกัน โดยบุตรของเขาได้ไปเกิดเป็นจันทเทพบุตร บุตรของจันทเทพบุตรได้ไปบังเกิดเป็นสุริยเทพบุตร บุตรของสุริยเทพบุตรได้ไปบังเกิดเป็นมาตาลีเทพบุตร บุตรของมาตาลีเทพบุตรได้ไปบังเกิดเป็นปัญจสิกขาเทพบุตร ส่วนรุ่นที่6 บุตรของปัญจสิกขาเทพบุตรนั้นเป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นไม่ยอมทำบุญทำทานใดๆ เมื่อเขาได้รับตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองต่อจากบิดาผู้ล่วงลับไปแล้ว เขาก็สั่งให้เผาโรงทานที่สืบทอดกันมาชั่ว5อายุคน ทั้งยังให้ขับไล่พวกยาจกทั้งหลายออกไป โดยไม่สนใจว่าคนเหล่านั้นจะร้องไห้อ้อนวอนอย่างไร ถึงแม้ว่าพวกยาจกทั้งหลายจะพากันมาขอร้องที่หน้าประตูเรือนของเศรษฐีว่าจงอย่าตัดวงทาน อย่าทำให้วงทานของตระกูลฉิบหายเลย แต่มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีก็ไม่สนใจฟัง ทั้งยังสั่งให้คนมาคอยกัน ไม่ให้พวกยาจกเข้ามาใกล้เรือนของตนอีกด้วย เมื่อพวกยาจกรู้ว่าจะไม่ได้รับทานจากเศรษฐีขี้ตระหนี่อีก พวกเขาก็ไม่ไปที่เรือนนั้นอีกเลย มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีไม่เพียงแต่ตระหนี่กับคนอื่นเท่านั้น แม้กับคนในครอบครัวและกับตัวเขาเอง เขาก็ตระหนี่มากๆ เขากินข้าวปลายเกวียนปนกับรำ มีน้ำส้มพะอูมเป็นกับข้าว นุ่งผ้าเนื้อหยาบ กางร่มใบตาลหยาบๆ ใช้รถเก่าคร่ำคร่า เทียมด้วยวัวแก่เป็นยานพาหนะ ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มากมาย ไม่ได้ก่อให้เกิดความสุขความสบายใดๆ ช่างไม่ต่างกับสุนัขได้ผลมะพร้าว วันหนึ่ง มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีตั้งใจจะไปเข้าเฝ้าพระราชา ก่อนไปได้แวะชวนอนุเศรษฐีไปด้วย เมื่อไปถึงเรือนของอนุเศรษฐี ภาพที่มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีเห็นก็คือ อนุเศรษฐีแวดล้อมด้วยภรรยา บุตร ธิดากำลังนั่งกินข้าวปายาสที่ปรุงอย่างประณีต มีทั้งขนมผลไม้ต่างๆอีกมากมาย อนุเศรษฐีเมื่อเห็นมัจฉริยะโกสิยเศรษฐีก็เชิญชวนให้กินด้วยกัน แต่มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีปฏิเสธ เพราะคิดว่าหากเราเผลอกินของเขา วันหนึ่งเมื่อเขาไปบ้านเรา เราก็จะต้องจัดเตรียมอาหารอันประณีตแบบนี้รับรองเขาบ้าง ไม่เอาดีกว่า เสียดายเงิน ปากปฏิเสธ แต่ตาก็ลอบมองอาหารของอนุเศรษฐีอยู่เป็นระยะระยะ จนน้ำลายไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัว เมื่อกลับจากไปเข้าเฝ้าพระราชาแล้ว มัจฉริยโกสิยเศรษฐีก็จิตใจล่องลอยถึงแต่ข้าวปายาสด้วยความอยากกินเป็นกำลัง แต่ก็ไม่กล้าทำกินเพราะเสียดายเงิน คิดไปกระทั่งว่าถ้าตนสั่งให้ภรรยาทำให้กิน คนอื่นในเรือนก็จะต้องอยากกินด้วย จะสิ้นเปลืองไปกันใหญ่ จึงทนข่มความอยากกินเอาไว้ในใจ ไม่ปริปากบอกใคร ผ่านไปหลายวันเข้า ความอยากกินก็ยิ่งรุมเร้า วันๆ เศรษฐีคิดแต่เรื่องข้าวปายาสจนไม่เป็นอันทำอะไร ยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าหมอง ซูบซีด แล้วเศรษฐีก็ล้มป่วยลง ลำดับนั้น ภรรยาผู้อยู่ด้วยกันมานานก็พอจะเข้าใจพฤติกรรมเศรษฐี จึงเข้าไปบีบนวดและตะล่อมถาม จนได้รู้ว่าเศรษฐีอยากกินข้าวปายาส เพราะเห็นที่บ้านของอนุเศรษฐีเขากินกัน นางจึงบอกกับเศรษฐีว่า ทรัพย์สินเงินทองของเราก็มีมากมาย นางจะทำข้าวปายาสแจกคนทั้งพระนครก็ยังได้ เศรษฐีได้ยินดังนั้นก็โกรธมาก บอกกับภรรยาว่า งั้นเธอก็เอาเงินที่ตระกูลของเธอมาทำแจกก็แล้วกัน ภรรยาได้ยินดังนั้น จึงต่อรองว่าจะทำแจกเฉพาะคนที่อยู่ในละแวกเดียวกับเรือนของเศรษฐี เศรษฐีก็ไม่ยอม ภรรยาก็ต่อรองลงอีกเรื่อยๆ จนสุดท้าย เศรษฐียอมให้ทำเฉพาะเศรษฐีกินคนเดียว แม้แต่ภรรยาก็ไม่ให้กิน หนำซ้ำยังให้ภรรยาเข้าไปทำอาหารคนเดียวในป่า โดยให้ภรรยาเดินทางล่วงหน้าไปก่อน แล้วให้คนรับใช้ถือของใส่ห่อผ้าตามไปส่งภายหลัง แล้วกลับออกมา ส่วนตัวเศรษฐีเองนั้นก็ปลอมตัวเข้าป่าไปรอกินข้าวปายาสที่ภรรยาปรุงให้ ฝ่ายท้าวสักกะเทวราช วันหนึ่ง ขณะที่ทอดพระเนตรเห็นสิริสมบัติของพระองค์ คือเทพนครอันงดงามยิ่งใหญ่อลังการ ประดับด้วยรัตนะอันมีค่า แม้ถนนก็ปูลาดด้วยทองคำ เวชยันตปราสาทอันสูงใหญ่เป็นพันโยชน์ ศาลาธรรมชื่อสุธรรมมาสภากว้าง500โยชน์ บรรทุกำพลศิลาอาสน์กว้างใหญ่60โยชน์ เศวตฉัตรมีพวงดอกไม้ทองเวียนรอบ500โยชน์ นางเทพอัปสรนับได้2โกฏิครึ่ง และอัตภาพอันประดับตกแต่งแล้ว จึงใคร่ครวญว่าความเป็นท้าวสักกะนี้เราได้มาเพราะกระทำอะไรหนอ แล้วจึงทรงได้เห็นทานที่พระองค์ได้บำเพ็ญไปเมื่อเป็นเศรษฐีในเมืองพาราณสี ลำดับนั้นจึงทรงตรวจดูต่อไปว่าบุตรหลานของเราเป็นอย่างไรต่อไป ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นว่าบุตรของท่านได้มาเกิดเป็นจันทเทพบุตร บุตรของจันทเทพบุตรได้มาเกิดเป็นสุริยะเทพบุตร บุตรของสุริยะเทพบุตรได้มาเกิดเป็นมาตาลีเทพบุตร บุตรของมาตาลีเทพบุตรได้มาเกิดเป็นปัญจสิขเทพบุตร ส่วนบุตรของปัญจสิขเทพบุตรที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นั้น เป็นผู้ที่ได้ตัดวงทานของท่านเสียแล้ว ลำดับนั้น พระองค์จึงทรงปริวิตกว่า มัจฉริยโกสิยะผู้นี้หากหมดอายุขัยในโลกมนุษย์แล้ว ก็จะได้ไปบังเกิดในนรก เราจะให้โอวาทแก่เขา เพื่อให้วงทานของเรายังอยู่สืบต่อ และเพื่อให้เขาได้มาบังเกิดในเทวโลกแห่งนี้ แล้วท้าวสักกะจึงเรียกเทพบุตรทั้งสี่มาเข้าเฝ้า ตรัสเล่าถึงแผนการขัดเกลาที่จะขัดเกลามัจฉริยโกสิยเศรษฐี เมื่อเทพบุตรทุกองค์รู้จังหวะหน้าที่ของแต่ละองค์แล้ว ท้าวสักกะก็เหาะลงไปยังโลกมนุษย์ แปลงอัตภาพของตนเป็นพราหมณ์ ไปปรากฏพระองค์ต่อหน้าเศรษฐีแล้วถามถึงหนทางไปยังเมืองพาราณสี เศรษฐีที่กำลังนั่งคอยภรรยาปรุงข้าวปายาตอยู่ เมื่อได้ยินพราหมณ์ถามดังนั้นก็ตอบกลับว่า ท่านเป็นคนบ้าหรือ จึงไม่รู้จักแม้หนทางไปยังเมืองพาราณสี จะมาทำอะไรทางนี้เล่า จงไปทางโน้นสิ เศรษฐีชี้มือเพื่อให้พราหมณ์ออกไปจากที่ตรงนั้นเร็วๆ ท้าวสักกะในร่างพราหมณ์แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ทั้งยังกระเถิบเข้าไปใกล้ๆเศรษฐีแล้วพูดว่า ท่านพูดยังไงนะ เศรษฐีรีบเอ็ดเสียงดัง ด้วยกลัวคนจะมาแย่งข้าวปายาต แน่ พราหมณ์หูหนวก ท่านจะมาทำไมทางนี้เล่า จงไปข้างหน้าสิ ไปไปไป ท้าวสักกะในร่างพราหมณ์ทำหน้ารู้ทัน ก่อนจะพูดว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ ท่านเอะอะทำไม ควันและไฟยังปรากฏอยู่ ท่านคงหุงข้าวปายาตสุกแล้ว ชรอยว่าคงจะนิมนต์พราหมณ์ทั้งหลายมาฉันในที่นี้ ท่านไม่นิมนต์ข้าพเจ้าบ้างหรือ เศรษฐีตอบว่า เราไม่ได้นิมนต์พราหมณ์อะไรทั้งนั้น ท่านจงไปข้างหน้าเถิด ท้าวสักกะจึงย้อนถามว่า ถ้าอย่างนั้นท่านโกรธข้าพเจ้าทำไม ข้าพเจ้าแค่จะขอส่วนที่เหลือที่ท่านบริโภคแล้วเท่านั้น เศรษฐีตอบว่า ข้าวปายาตมีเพียงพอแค่เราคนเดียวไม่ได้ทำเผื่อใคร ท่านจงไปแสวงหาอาหารจากที่อื่นเถิด ท้าวสักกะได้ทรงสดับดังนั้น จึงทรงรับสั่งเป็นสโลกขึ้นมาว่า บุคคลควรแบ่งของมีน้อยให้ตามน้อย ควรแบ่งของมีปานกลางให้ตามปานกลาง ควรแบ่งของมีมากให้ตามมาก การไม่ให้เลยนั้นไม่ควร ดูก่อนมัจฉริยะโกสิยเศรษฐี เพราะเหตุฉะนั้น ท่านจงขึ้นสู่หนทางของพระอริยเจ้า จงให้ทานด้วย จงบริโภคด้วย เพราะผู้บริโภคคนเดียวย่อมไม่มีความสุข มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีเมื่อได้ฟังคำของท้าวสักกะดังนั้นแล้วก็คิดได้ จึงกล่าวว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านพูดจาน่าพอใจมาก เมื่อข้าวปายาสุกแล้วเราจะแบ่งท่านหน่อยหนึ่ง ท่านจงนั่งลงเถิด ท้าวสักกะในร่างพราหมณ์จึงนั่งลงณบริเวณนั้น จันทเทพบุตรเมื่อเห็นท้าวสักกะนั่งลงแล้ว จึงเข้ามาในลักษณะเดียวกันกับท้าวสักกะ เมื่อถูกเศรษฐีไล่ก็ได้กล่าวสโลกขึ้นมาว่า บุคคลใดเมื่อมีแขกมานั่งแล้วบริโภคโภชนะอยู่แต่ผู้เดียวไม่เชื้อเชิญแขก การพลีกรรมใดๆ การแสวงหาทรัพย์ใดๆย่อมไร้ผลไร้ประโยชน์ ดูก่อนมัจฉริยะโกสิยเศรษฐี เพราะเหตุนั้น ท่านจงขึ้นสู่หนทางของพระอริยเจ้า จงให้ทานด้วย จงบริโภคด้วย เพราะผู้บริโภคคนเดียวย่อมไม่มีความสุข มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีถึงแม้จะไม่อยากแบ่งข้าวปายาตให้แต่ก็จำใจกล่าวว่า ท่านจงนั่งลงเถิด เมื่อข้าวปายาตสุกแล้วเราจะแบ่งให้ท่านหน่อยนึง เมื่อจันทเทพบุตรนั่งลงข้างๆท้าวสักกะ สุริยะเทพบุตรก็ได้เข้ามาในทำนองเดียวกัน และเมื่อถูกไล่ก็ได้กล่าวสโลกกับเศรษฐีว่า บุคคลใดเมื่อมีแขกนั่งแล้วไม่ได้บริโภคโภชนะแต่เพียงผู้เดียว แต่ได้เชื้อเชิญแขกด้วย การพลีกรรม การเพียรแสวงหาทรัพย์ก็ย่อมมีประโยชน์โดยแท้ ดูก่อนมัจฉริยะโกสิยเศรษฐี เพราะเหตุนั้น ท่านจงขึ้นสู่หนทางของพระอริยเจ้า จงให้ทานด้วย จงบริโภคด้วย เพราะผู้บริโภคคนเดียวย่อมไม่มีความสุข เศรษฐีจำใจเชื้อเชิญให้สุริยะเทพบุตรนั่งลง เพื่อรับส่วนแบ่งข้าวปายาตด้วยอีกองค์หนึ่ง มาตาลีเทพบุตรเห็นดังนั้น ก็เข้ามาหาเศรษฐีด้วยอุบายเดียวกัน และเมื่อถูกไล่จึงได้กล่าวว่า คนที่มุมานะไปบูชาที่แม่น้ำพหุกาก็ดี ที่สะคยาก็ดี ที่ท่าน้ำโทนะก็ดี ที่ท่าน้ำติมพรุก็ดี หรือไปบูชาที่ห้วงน้ำใหญ่อันมีกระแสไหลเชี่ยว การบูชาและความเพียรของเขาย่อมมีผลกำไร ย่อมประสบในสิ่งที่หวัง บุคคลผู้ซึ่งเชื้อชวนแขกนั่งแล้ว เชื้อเชิญให้บริโภคโภชนะ ก็ย่อมไม่ได้ไร้ผลเช่นการบูชานั่นแหละ ดูก่อนมัจฉริยะโกสิยเศรษฐี เพราะเหตุนั้น ท่านจงขึ้นสู่หนทางของพระอริยเจ้า จงให้ทานด้วย จงบริโภคด้วย เพราะผู้บริโภคคนเดียวย่อมไม่มีความสุข เศรษฐีก็จำใจเชิญมาตลีเทพบุตรให้นั่งลง รอส่วนแบ่งข้าวปายาสด้วยอีกองค์หนึ่ง สุดท้าย ปัญจสีขาเทพบุตรก็เข้ามาหาเศรษฐีอีกด้วยอุบายเดียวกันกับเทพบุตรทั้งหลาย และเมื่อถูกไล่ก็ได้กล่าวกับเศรษฐีว่า บุคคลใดเมื่อมีแขกนั่งอยู่ แต่ยังบริโภคโภชนะอยู่ไม่เชื้อเชิญแขก บุคคลนั้นเท่ากับกลืนกินเบ็ดอันมีสายยาวพร้อมทั้งเหยื่อ ดูก่อนมัจฉริยะโกสิยเศรษฐี เพราะฉะนั้นท่านจงขึ้นสู่หนทางของพระอริยเจ้า จงให้ทานด้วยจงบริโภคด้วย เพราะผู้บริโภคคนเดียวย่อมไม่มีความสุข มัจฉริยะโกสิยเศรษฐีถอนใจด้วยความอึดอัดอย่างที่สุด จำใจกล่าวออกมาว่า ถ้าอย่างนั้นท่านก็จงนั่งลงเถิดจะได้หน่อยนึง เมื่อปัญจสีขาเทพบุตรนั่งลง ในที่นั้นก็มีพราหมณ์ทั้งหมด5 คน แล้วในที่สุดข้าวปายาสก็สุก เศรษฐียกหม้อข้าวมาใกล้ๆพราหมณ์ กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงไปนำใบไม้มาให้เราเถิด พราหมณ์เหล่านั้นนั่งอยู่เฉยๆ เสกใบไม้วางบนมือยื่นให้เศรษฐี เมื่อเศรษฐีเห็นใบไม้ขนาดใหญ่ก็กล่าวว่า ข้าวปายาสที่เราจะแบ่งให้พวกท่านไม่มากขนาดนั้นหรอก จงไปหาใบที่เล็กกว่านี้มา พวกพราหมณ์ก็เสกใบไม้ใบใหม่มาอีก ซึ่งก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐีจึงจำใจตักข้าวให้พราหมณ์คนละ1 ทัพพี เมื่อถึงพราหมณ์คนสุดท้าย ข้าวปายาสในหม้อนั้นก็ไม่ได้พร่องลงเลย ยังคงเต็มเหมือนเดิม เศรษฐีนั่งจับหม้อไว้แน่น กลัวว่าพวกพราหมณ์ทั้งหลายจะขอข้าวเพิ่ม ลำดับนั้น ปัญจสิขาเทพบุตรได้ลุกขึ้นมา แปลงร่างเป็นสุนัข กระโดดออกไปยืนข้างหน้าพราหมณ์ทั้งหลายที่นั่งเรียงกันอยู่ แล้วยกขาขึ้นฉี่ พวกพราหมณ์เอามือปิดข้าวของตนไว้ แต่น้ำฉี่ของสุนัขกระเซ็นไปโดนมือเศรษฐีที่เอามือปิดปากหม้อข้าวของตนไว้เช่นกัน พราหมณ์ทั้งหลายเอาน้ำในน้ำเต้าของตนเองมาล้างมือ แล้วทำท่าเกลี่ยเกลี่ยข้าวในใบไม้ ทำท่าเหมือนจะหยิบข้าวเข้าปาก เศรษฐีร้องขอให้พวกพราหมณ์ทั้งหลายแบ่งน้ำล้างมือให้ตนเองบ้าง แต่พราหมณ์บอกว่าน้ำหมดแล้ว แนะนำให้เศรษฐีไปล้างมือในลำธารที่ไม่ไกลจากนี้ เศรษฐีจึงฝากให้พราหมณ์เฝ้าหม้อข้าวของตนไว้ เมื่อเศรษฐีไปล้างมือกลับมาแล้ว ปรากฏว่าหม้อข้าวปายาสของตนมีฉี่สุนัขเต็มหม้อ ด้วยความโกรธจึงคว้าไม้ไล่ตีสุนัข แต่สุนัขนั้นก็ไม่กลัว ทั้งยังสำแดงตนกลายร่างตัวใหญ่ขึ้นมาเท่าม้าอาชาไนย กระโจนหยอกๆใส่เศรษฐีให้ตกใจกลัว เศรษฐีวิ่งเตลิดสุนัขก็วิ่งเหยาะๆตาม ระหว่างนั้นสุนัขก็แปลงกายให้มีสีขาวบ้าง สีทองบ้าง สีด่างบ้าง ส่วนพราหมณ์ทั้งหลายก็ได้คืนร่างเดิม เหาะขึ้นไปยืนอยู่บนอากาศ เมื่อเศรษฐีเห็นดังนั้นก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วแหงนหน้าถามว่า พราหมณ์ พวกท่านมีผิวพรรณงามจริงหนอ แล้วเหตุไฉนสุนัขของท่านจึงเปล่งรัศมีสีต่างๆได้ ท้าวสักกะเทวราชตรัสตอบว่า ผู้นี้คือจันทาเทพบุตร ผู้นี้คือสุริยาเทพบุตร และผู้นี้คือมาตาลีเทพบุตร ส่วนเราคือท้าวสักกะ เป็นจอมของเทวดาพวกไตรทศ ส่วนสุนัขนั่นคือปัญจสิขะเทพบุตร เศรษฐีได้ยินดังนั้นก็แปลกใจเป็นอันมาก เพราะเข้าใจว่าสุนัขเป็นเทวดา จึงทูลถามว่า ข้าแต่ท้าวสักกะ ปัญจสิขะเทพบุตรได้เสวยทิพยสมบัติเพราะทำกรรมอะไรไว้ ท้าวสักกะตรัสตอบว่า คนที่ตระหนี่ไม่ทำบุญไม่ทำทาน ทั้งยังด่าทอขับไล่สมณชีพราหมณ์ เมื่อหมดอายุขัยในมนุษย์โลกแล้ว จะไปบังเกิดในเทวโลกไม่ได้ ย่อมไปเกิดแต่ในนรกเท่านั้น ดูก่อนมัจฉริยะโกสิยะเศรษฐี ที่พวกเรามาที่นี่ไม่ได้ต้องการข้าวปายาส แต่พวกเราเอ็นดูท่าน จึงพากันมาเตือนด้วยความกรุณา ท่านเป็นญาติของเราทั้งหลายในชาติก่อน ตัวท่านนั้นมีความตระหนี่ มีการกระทำอันหยาบช้า หากไม่อยากไปนรก จงหยุดการกระทำอันหยาบช้าทั้งหลายซะ เศรษฐีเมื่อได้ยินดังนั้นก็มีจิตยินดีว่า เทพบุตรทั้งหลายเหล่านี้ ปรารถนาจะให้เราพ้นจากนรกโดยแท้ จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเลิกเป็นคนตระหนี่เสียในวันนี้แหละ และต่อไปนี้ ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ให้ ข้าพเจ้าขอปฏิญญาว่า หากข้าพเจ้ายังไม่ได้ให้ผู้ใดก่อน ข้าพเจ้าก็จะไม่บริโภค แม้น้ำดื่ม ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้ให้ผู้ใดก่อน ข้าพเจ้าก็จะไม่ดื่ม ท้าวสักกะเมื่อเห็นว่ามัจฉริยะโกสิยะเศรษฐีหมดพยศแล้ว เป็นผู้รู้จักผลแห่งทานแล้ว ก็ได้สอนให้ตั้งอยู่ในศีลห้า แล้วพระองค์ก็พาเทพบุตรทั้งหลายกลับคืนสู่ดาวดึงส์ถิ่นตน ฝ่ายมัจฉริยะโกสิยะเศรษฐีได้เข้าไปยังพระนคร ขอพระบรมราชานุญาตจากพระราชา เพื่อบริจาคทรัพย์สมบัติของตนแก่พวกยาจก เมื่อบริจาคแล้วก็เดินทางสู่ป่าหิมพานต์ สร้างบรรณศาลา บวชตนเป็นฤาษี มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตนอยู่ณที่แห่งนั้นจนแก่ชรา จบสุธาโภชนชาดกตอนที่1